สวัสดีครับพบกับสุรกาฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยบุรีรัมย์จ่อคว้าชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทย จับตาดิวฮือฮาวงการฟุตบอลไทย รายงานล่าสุดนะครับจากทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมประวัติศาสตร์คว้า3แชมป์2ฤดูกาลซ้อนเตรียมที่จะทุ่มเม็ดเงินมหาศาลเพื่อที่จะคว้าตัวชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกกัปตันทีมชาติไทยมาจากทีมเจลีกญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเร่ ชนาธิปนะครับ แนวรุกตัวเก่งของทัพช้างศึกซึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างสุดๆหลังจากไม่ได้รับโอกาสลงสนามจากโทรุโอนิกิกุนซือชาวญี่ปุ่น มากกว่า8นัดแล้วนะฮะโดยบุรีรัมย์นะครับกลายเป็นทีมล่าสุดที่พร้อมทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวชนาธิปสรงกระสินธ์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งโดยก่อนหน้านั้นมาดามแป้งประกาศที่จะเอาชนาธิปมาที่การท่าเรือนะครับ ก็เรียกได้ว่าดีลนี้นะครับแย่งกันสนั่นเลยทีเดียวนะครับก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทุกอย่างพร้อมนะครับเงินก็พร้อมเป็นสโมสรใหญ่และสามารถคว้าแชมป์ได้ในทุกๆปีนะครับและยังได้ไป AFC Champions League อีกต่างหากนะครับก็ลุ้นกันนะครับว่าชนาธิปจะย้ายออกคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้วไปอยู่ที่ใด สะเทือนไทยลีกลำพูนจ่อคว้าตัวอิฟานดอเลาะกองกลางดีกรีทีมชาติไทยจากบุรีรัมย์มีเข้าก็ต้องมีออกนะครับสโมสรลำพูนวอริเออร์เจ้าบุญทุ่มแห่งศึกไทยลีกเตรียมคว้าตัวอิฟานดอเลาะกองกลางจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอิฟานดอเลาะนะครับกองกลางกัปตันทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับกำลังจะพบกับความท้าทายครั้งใหม่โดยลำพูนวอริเออร์เตรียมคว้าตัวอิฟานดอเลาะกองกลางกัปตันทีมชาติไทยชุดซีเกมเสริมความแข็งแกร่งในฤดูกาลหน้าการย้ายทีมในครั้งนี้นะครับจะเป็นการเซ็นสัญญาด้วยการยืมตัวนะครับเพื่อออกไปเก็บเลเวล โดยอีฟานดอเลาะนะครับในวัย 22 ปีถือเป็นแข้งแห่งอนาคตของทีมชาติไทยโดยเขาเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรับแถมยังสามารถยกไปเล่นเป็นแบ็คริมเส้นทางฝั่งซ้ายได้ดีด้วยนะฮะ สะเทือนวงการฟุตบอลไทยนะครับยักษ์ใหญ่ไทยลีกปิดดีลคว้าตัวชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชห้องเครื่องทีมชาติไทยเรียบร้อยแล้ว สโมสรการท่าเรือ FC นะครับทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกนะครับเดินหน้าเสริมทัพครั้งใหญ่เลยนะฮะโดยจากการปิดดีลคว้าตัวชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชห้องเครื่องทีมชาติไทยจากลีกโปรตุเกสเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางด้านมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับประธานใหญ่ของการท่าเรือได้ยืนยันผ่านการไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนบอลโดยบอกว่าได้คว้าตัวชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชเข้าสู่ถิ่นคลองเตยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสำหรับชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับมิดฟิลด์ไดนาโมในวัย 22 ปี โดยเป็นมิดฟิลด์ที่มีสไตล์การเล่นที่ดุดันเข้าบอลเด็ดขาดวิ่งไม่หมด 90 นาทีเขาสร้างชื่อกระหึ่มวงการฟุตบอลไทย ผ่านการเล่นในลีกโปรตุเกสด้วยการเป็นนักเตะไทยที่มีส่วนสำคัญช่วยต้นสกัด เอสโตริสปารายาชุดU23 ปีประงาดคว้า2แชมป์ฟุตบอลลีกและฟุตบอลถ้วยของโปรตุเกสนะครับ เสี่ยงเจ็บหนัก ธนวัฒน์นิติกาญจนาไม่เข้าใจนักเตะอาชีพไปเล่นเดินสายธนวัฒน์นิติกาญจนานะครับท่านประธานสโมสรราชบุรี FC แปลกใจทำให้นักฟุตบอลอาชีพไปเล่นฟุตบอลเดินสายเพราะเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บพร้อมเปิดเผยนะครับว่าหากนักเตะในต้นสังกัดตัวเองคงโดนยกเลิกสัญญาไปแล้วโดยธนวัฒน์นะครับนิติกาญจนานะครับประธานสโมสรราชบุรี FC นะครับโพสต์ผ่าน Facebook ว่าผมแปลกใจมากกับนักฟุตบอลอาชีพโดยเฉพาะที่อยู่ในลีกสูงสุดของประเทศไทยโดยมีสัญญากับสโมสรต้นสังกัด แต่ใช้เวลาที่สโมสรให้ไปพักเพราะกำศึกหนักมาตลอดทั้งปีไปเตะบอลเดินสายส่วนตัวผมชอบดูนะ ที่ตอนที่นักเตะ อย่างประทุมชูทองเล่นมันก็ดูมีสีสันแบบถูกต้องแต่ล่าสุดนะครับมีเคสขาหักเอ็นไขว้หน้าขาดลองนึกภาพจากพันแก้วพรมไปเตะบอลเดินสายมันคงแปลกนะหรือคงโดนบุรีรัมย์ยกเลิกสัญญาไปตั้งนานแล้วแน่ๆหวังว่าทีมราชบุรี FC จะไม่มีนะครับธนวัฒน์โพสต์ผ่าน Facebook นะฮะ สราวุธมาสุขโดนหวดหนักในฟุตบอลเดินสายสราวุธมาสุขนะครับอดีตแนวรุกเดกีทีมชาติไทยโดนสกัดหนักใส่จนมีคลิปเป็นไวรัลในการแข่งขันฟุตบอลเดินสายให้กับสโมสรสุรินทร์ FC ในรายการ PFD โทโรเซวิยาเกมดังกล่าวนะครับสราวุธลงเล่นให้กับสโมสรสุรินทร์ FC ทีมเดินสายชื่อดังแห่งเมืองพัทยาลงสนามพบกับ SCR X สโมสรแตงโมในรายการ PPDS โทโรเซวิยาระหว่างเกมการแข่งขันนะครับสราวุธมาสุขโดนคู่แข่งสกัดหนักใส่และมีจังหวะที่อดีตแข้งทีมชาติไทยโดนเข้าบอลอย่างหนักจนทำให้เกมในสนามเต็มไปด้วยความดุเดือดอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วสุรินทร์ FC ของสราวุธเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปครอบครองพร้อมกับเงินรางวัล 500,000 บาท สำหรับสราวุธมาสุขนะครับผ่านการค้าแข่งมาแล้วหลายสโมสรทั้งจามจุรียูไนเต็ด SCG เมืองทองยูไนเต็ดนครราชสีมามาสด้า FC BG ปทุม PT ระยองหนองบัวพิช FC นอกจากนี้โตโยนยังเป็นขุนพลตัวหลักของทีมชาติไทยชุดซีเกมในปี 2013 แชมป์ AFF Suzuki Cup 2 สมัยรวมถึงแชมป์ฟุตบอลคิงคัพ 2016 อีกด้วย BG ปทุมประกาศดึงชัดชัยบุตรพรหมกลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งสโมสร BG ปทุมนะครับประกาศคว้าตัวชัดชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูในวัย 30 ปีกลับคืนถิ่น BG Stadium หลังหมดสัญญายืมตัวจาก PT ประจวบ FC ทีมอันดับที่ 11 ของศึกลีโวไทยลีกฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับ มือเก่าในวัย 36 ปีถูกปล่อยกับ PT ประจวบยืมใช้งานเพื่อหาเกมลงเล่นก่อนสิ้นสุดสัญญายืมตัวซึ่งทำให้ได้กลับมายืนเป็นในด่านสุดท้ายกับทีม BG PU อีกครั้งหลังย้ายมาร่วมทัพ The Rabbit เมื่อปี 2019 ก่อนหน้านี้นะครับชัดชัยบุตรพรหมในด่านวัย 36 ปีเพิ่งต่อสัญญากับ BG ปทุมยูไนเต็ดออกไปอีก 3 ปี โดยโดนปล่อยไปร่วมทีมกับ PT ประจวบ FC ทีมร่วมศึกไทยลีกด้วยสัญญายืมตัวช่วงเล็กที่ 2 ของฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับโดยผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาลงเล่นในเกมลีกให้กับประจวบ 10 นัด 900 นาทีนะครับเสียไป 13 ลูกเก็บได้ 2 คลีนชีทพร้อมช่วยต่อพิฆาตรั้งอันดับที่ 11 ในเวทีไทยลีกก่อนที่จะกลับคืนรัง BG Stadium อีกครั้งในซีซั่น 2023-2024 นี่คือสุดข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ